โอเคครับ เรากลับมาที่ chapter ที่ห้ากันเลยนะครับผม เย้เย้ผมพูดได้ไงวะ โอเค หลังจากที่คือ part ที่แล้วนี่คืองงฮะ อยู่ๆแมวเรืองแสงครับ เนี่ยฮะ เรืองแสงตามนี้เลยครับ แล้วมันก็เดินไปครับ เดินไปแล้วก็ไปไปไหนไม่รู้ครับ ดูกันนะครับ ก็นี่ฮะ ไปเหมือนมันเป็นสถานที่ที่เราเคยมาครั้งล่าสุดนะครับ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ครั้งล่าสุดไปถึงครั้งก่อนๆนั้นนะ จาก part ที่แล้วนะครับ map นี้เหมือนผมจำได้แล้วว่า map เนี้ย เออ นะก็คือใน chapter สี่นั่นเอง แต่ก็เห็น เนี่ย เห็น เห็นเราครับ เห็นเรา ฮะ ฮะ what คือเราอยู่อีกโลกคู่ขนานเหรอหรือยังไงครับ ไม่เข้าใจครับ ฮะ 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 เรื่องไงวะ คือยังไงครับ อันนี้ไม่เข้าใจ คือเวลา คือ อ้าว แล้วเราก็ใช้ โอเคครับ เรามาใช้ความปวดหัวเหมือนกัน อ่า ไหนดูซิ อันนี้คือดูเหมือนว่าเรา ดูแบบเราเล่นอีก อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะฮะ ซึ่งเราต้องไปเปิดประตูสีแดงใช่ไหม อืม โอเค ไหนลองดี อ่า เราเปิดประตูสีแดงนะครับ แล้วก็ไปนี่ แล้วไงต่อหรอ เหมือนเรา อ่าฮะ อือฮึ ยังไงอะ เอ่อ เหมือนเราต้องรอครับ โอเค เฮ้ย อะไรอะ ทำไมเราเหมือน เดี๋ยวนะ ถ้าเรา ถ้าเรามาตรงนี้คือยังไงครับ อ๋อ คือเวลาชนกันแล้วจบ ก็คือแบบว่าห้ามเจอตัวเองเหรอ อืม อื้อหือกว่าตัวเองจะเล่นเสร็จ ถ้าผมกดปุ่มนี้คืออะไรอะ ปิดประตู ปิด ปิดทำไมอะ เดี๋ยวนะ ผม ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าผม ผมปิดประตูเลยล่ะ แล้ว อ๋อ ทำให้เวลาปั่นป่วน โอเค มันทำให้เวลาปั่นป่วนครับ อ่า <laughs> คือยังไงวะ โอเคครับ ก็จังหวะนี้เราก็ไปครับ ฮะ เอานี่กูเดินชนตัวเองเหรอ โอเคครับ เก็บตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปนี่ เก็บทำไมอ่ะ อ่ะพังหุ่นเลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็พังหุ่นเล่นเลยนะครับไป อะไรวะงงครับ งง อันนี้คืองงมากงงในงงงงจริง นี่เหมือนเรามาจากอนาคตอันนี้คืออดีตของเราครับ แล้วไงต่อวะ เหมือนแมวแมวตัวเดิมที่เรา เคยเลี้ยงมาเนี่ยนะมันกลายเป็นแมวเรืองแสงเข้าไปประตู แล้ว งงเรื่องวะ เพราะว่าผมสกิปเลยแล้วกันนะครับ งง ไงต่อไหนดูซิ อย่าบอกว่าเหมือนผมต้องมาอ่าทำแก้ puzzle แบบย้อนย้อนกลับอะ แก้ <laughs> puzzle แบบย้อนกลับคือไงวะ เนี่ยคือห้ามชนตัวเองนะแล้วก็ห้ามเหมือนห้ามเจอแมวตัวเองเหรอ ผมผมไม่เข้าใจว่ะ แล้วก็ห้ามให้หุ่นเห็นเหรอ เนี่ยดูสิ นะครับเหมือนเรามาตรงนี้ได้ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมแมวกูตึงจังไงมาถึงมันเรียกเลยอะเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวนะครับ เราหลบตรงนี้ได้แต่ว่าแมวเราเห็นเราไม่เป็นไรนะเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ แล้วก็เออ เออ อ๋อคือถ้าแมวถ้าแมวเจอเราปุ๊บมันจะร้องเว้ย เนี่ยเพราะตามปกติแล้วอ่ะคือ แมวมันจะไม่ร้องเว้ย อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะผมเข้าใจละ อ่ะผมมาตรงนี้ปั๊บไหนเห็นไหม มันตกใจมันเจอผมไง เสร็จปุ๊บ หุ่นหันมาคือมันเห็นผมไงอ่าโอเค ผมมาต้อนตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเค เอาเอามึงเห็นกูอีกอ่าโอเคไม่เป็นไร อ่ะผมมาตรงนี้ใหม่อ่ะโอเค อ๋อมันมัน มันเจอแมวนี่หว่า เดี๋ยวนะผมต้องผมควรทำไงครับ เดี๋ยวนะ โอ้คือยังไงวะ นะครับ ตรงนี้เหรอ อือฮึ แล้ว ไงต่อ อ่าเปิดประตูเสร็จปุ๊บนะครับ คือหุ่นมันจะมาใช่ไหม อ๋อโอเค เฮ้ยแต่แมวเราก็เห็นนี่หว่า เฮ้ยแมวเห็นอ๋อไม่เห็นเห็นแต่ไม่ร้องนี่ เออ ไปเลยครับ นี่ไงก็ไม่มีอะไร ก็ก็จบแล้ว <laughs> อะไรวะ งงวะ เออ โอเค โอเค โอเคครับไปเราอันนี้เลยแล้วกันนะครับข้ามไปเลยครับ เฮีย chapter ห้านานไหมเนี่ย โอ้โห เหมือนเหมือนเราเดินย้อนกลับอ่ะเออ เดินกลับไปไหนไม่รู้อ่ะ เนี่ยตัวเราอีกคนนะครับเราต้องห้ามให้เราเห็นตัวเราอีกคนนะครับประมาณนั้น ไหนดูสิ กูพังหุ่นตัวนี้ก่อนเลยผมรู้ว่ามันต้องมา ไม่ใช่ตัวนี้แฮะ เก็บปุ๊บอ่ะรอแป๊บนึง โอเคขอพังหุ่นตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหม อ่าฮะ แล้วผมก็ต้องไป อ่าเชียไม่ทันเฮ้ยไม่เป็นไรนี่ เราสามารถไปกดไปกด เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เอ่อ เดี๋ยวนะกดนี้ผมมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ โอ้โหชนกับตัวเองพอดีครับ โอเค อืม เสร็จปุ๊บอ่ะเรามาเดินตรงกลางครับ ไม่ตรงกลางก็ได้เอาอ่ะตรงนี้เอา เอา เห็นกูอีก เอาว่าอ่ะเดินตรงนี้เอา เห็นไหมวะ อ๋ออ๋อคือ น้องไม่เห็นแต่หุ่นกูเห็นไอ้เหี้ย โอเค อืม ลำบากเนาะ เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะพังหุ่นแล้วตัวหนึ่งนะ เอ๊ะหรือเราไม่พังหุ่นตัวนี้แต่เราพังหุ่น สักตัวหนึ่งครับตัวนี้กันอ่ะ โอเคมา พัง อ่ะพังเสร็จแล้วโอ้พังช้าเหลือเกิน งั้นเก็บมาเอาใหม่ปั๊บเราก็มาตรงนี้ อือฮึ พังพังตัวไหนอ่ะพังตัวนี้แล้วกันนะอ่ะ โอเค พังเสร็จไงต่อ อือฮึ โอเคครับ ก็มาตรงนี้ก็ได้ อือฮึ อ่ะมาตรงนี้ ไม่น่าเห็นหรอก อ๋อ โอเค เรากดตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เรายืนรอตรงนี้ มันเห็นไหมวะ ตัวนี้ โอเค แต่แต่ตัวเราเห็นนะครับ ดังนั้นแล้วเรามาตรงนี้แล้วกัน อะ ไม่เห็นแน่นอน อือฮึ อือฮึ แล้วตัวกูไม่ไปสักทีอะ ไปเถอะ โอ้โห เดี๋ยว อ๋อ คือ อ๋อ คือกูไม่ต้องกดก็ได้ อ๋อ กู อ๋อ มาตรงนี้เลยอะ เอา เอา โอ้ย ลูกเอ้ย โอ้ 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 อ่ะ มา กดทีละจุดนี่ละกู มา อ่ะ โอเค มา อ๋อ นี่ อ๋อ นี่คือผมซนครับ ผมซนไปกดนะครับ อ๋อ เปล่า ผมไม่ได้ซนนี่หว่า กู อ๋อ กูกดเปิดประตูนี้ กูต้องเข้าประตูนี้ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเคครับ เฮ้ย คนพัฒนาเกมคิดได้ไงวะ เป็นผมผมงงหมดแล้วเนี่ย เออ มา ไงต่อ อือหือ ด่านอะไรวะเนี่ย <laughs> ลืมหมดแล้ว โอ้ยน้องเอ้ย ทำไม ทำไม อ๋อ ด่านนี้ โอ้ โอเค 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 ผมพอ ผมพอรู้ว่าด่านนี้เป็นยังไงครับ ทันไหมคุณว่า ผมว่าทัน อือฮึ ตามนั้น เสร็จปุ๊บ อ๋อ เสร็จปุ๊บ อ๋อ เรามาตรงนี้ได้ โอเค อ่ะ เรามาแอบตรงนี้ครับ อือฮึ จากนั้นก็ไปครับ จวด ใช่ไหม เอ้า เดี๋ยว ตรงนี้แมวมันควรร้องไม่ใช่หรอ เอ๊ะ เฮ้ย หรือตอนนั้นคือแมวมันร้องอัตโนมัติทุกคน ทุกคน อ๋อ หรือว่าผมต้อง ผมต้องให้น้องเห็นเหรอ อ๋อ คุณนึกว่าจะง่ายๆ โอเค โอเค อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ นะ อืม เรามาตรงนี้ อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะ เสร็จปั๊บ นะครับ แล้วก็ มาเปิดประตูตรงนี้ อือฮึ อ๋อ เรามาตรงนี้ได้ให้แมวเห็น โอเค อือหือ ไม่คิดจะหันไปทางอื่นเลยเหรอ โอเค จังหวะนี้นะครับ มาตรงนี้ครับ อ่ะ เรารอสักครู่ อู้ช้าไปว่ะ ต้องมาตรงนี้ครับ ให้แมวมันเห็นนะ ให้แมวร้อง What? ทำไมอ่ะ อ๋อ โอ้โห ต้องยืนหน้านี้เลยเหรอ โอเค ไปครับ โอ้โห ก็คือแมวที่แมวมันร้องเนี่ย ก็คือมันเห็นเราในอนาคตนะครับ มันมีเซนส์ประมาณนั้นครับ นะ ก็ว่าอยู่แมวมันร้องอัตโนมัติได้ นี่เรา เราเป็นคนควบคุมเกมทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย หรือยังไงอ่ะ งง ยิ่งอยู่ยิ่งงง ข้ามเลยแล้วกัน อืม งง ปะงงงงงงปะงงงง เฮ้ย สุดท้ายแล้วแหละ อันนี้เนี่ย มา ขอเด็ดดีเลย นะครับ แต่ เฮ้ย รู้สึกไม่ ไม่ขึ้นสัญลักษณ์เลยนะ ยังไงครับ เราย้อนกลับมา นี่ chapter ห้านะ chapter สุดท้ายแล้วใช่ไหม <laughs> เฮ้ย เป็นรูปแมวเนี่ย รูปน้องแมว สัญลักษณ์แต่ละอย่างมันแปลว่าอะไรวะ เพิ่งมาเข้าใจสัญลักษณ์ที่ห้าเนี่ยครับว่า คือเราตามหาแมวอะ <laughs> ใช่เหรอ ผมไม่รู้ครับ ตอนนี้คือคิดแต่ puzzle ครับ แต่รู้สึกว่าจะเดินช้าแบบเข้าช้าๆแบบผิดปกตินะ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายอันนี้ ด่านสุดท้ายของ part ที่ เอ้ย chapter ที่ห้านะครับ เหมือนแบบน้องกำลังแบบงงๆนะ หรือว่า เฮ้ย นี่มันอะไรเกิดเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ เดินช้ามาก อ้าว แล้วตอนนี้คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปล่อยให้น้องเขาเดินเองครับ <laughs> เออ อ๋อ ด่านนี้ อ๋อ โอเค มันจะมีหุ่นตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วเรามาขังหุ่นตรงนี้ไว้ ให้มันน้องเดินช้าจังไง อ๋อ นี่คือที่แรกที่เราแบบ ที่แบบเราได้เจอน้องแบบเจอหน้ากันนะครับ ใช่ใช่ผมจำได้ นี่คือที่แรกที่เราได้เจอน้องแบบเจอหน้ากันแบบเจอหน้ากันจริงๆนะ เนี่ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวน้องหายไปไหนอะ นี่ไง โอ้ กอดกอดโอ้คิดถึง หายไปวิเดียวไม่ได้ครับ ต้อง มันคิดถึงครับ โอเคครับ แล้วก็จอ แสบตาได้คืน อ๋อนี่ประตูบานที่ห้าเหรอ อ๋อไม่ใช่ เอ้า เอาน้องคือ artifact เดี๋ยว ฮะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย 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 เอาเลยเหรอ คือ คือยังไงอะ โอ้แบบ สงสารน่ะน้อง <laughs> ครับสัญลักษณ์ก็หายไปหมดครับเราก็ สุดท้ายเราก็ต้องอยู่โดดเดี่ยว โอ้แบบหายอุ้ยคือหายไปเลยเหรอ อะ เดี๋ยวอะไรครับทำไมมันขึ้นไอไอไอเนี่ย คือยังไงอย่าบอกนะว่า อุ้ยเราใช้พลัง เราใช้พลังได้ เฮ้ย พลังอะไรอ่ะ ย้อนเวลาเหรอ อ๋อคือย้อนไม่ให้มันพังเหรอกลับมาสภาพเดิม คือตอนนี้คือน้องเหมือนน้องจะพยายามเอาแมวกลับมาครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่สามารถทำได้คือเวลาเราต้องเดินต่อนะครับ นี่ข้อคิดเลยนะครับคือ เราเราต้องยอมรับครับว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ การพบกันต้องมีการจากลากันนะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ <coughs> น้องต้องทำใจนะ คือแบบว่ามัน คือเวลาต้องทำหน้าที่ของมันนะครับ ต้องให้มันเดินต่อไปฮะ เราไม่สามารถไปย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งนั้น หรือเอาสิ่งนั้นกลับมาได้นะครับ อืม ผม ผม ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกัน โอ้ คือจบแล้วใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ ก็ให้เวลาทำหน้าที่ของมันครับ ส่วนเราก็ ต้องพบเจออะไรมากมายครับ ก็ให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> ให้เราเผชิญกับความจริงนะครับ ยอมรับมันซะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมรู้สึกแสบตามาก เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ชุดน้องเปลี่ยนไปนะ หรืออะไร ความฝันเหรอ อ๋อ นี่เราฝันเหรอ กู กูก็ซึ้งแบบน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย หรือเป็นแค่ความฝันนะ แต่ว่าแมวยังอยู่หรือเปล่า ฮะ มึงเป็นใคร โอเคครับ ก็ ก็สวัสดีขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็รู้สึกว่าท่านหลายคนน่าจะได้ข้อคิดดีๆแล้วนะครับ กับสิ่งที่ผมเล่นไปนะครับ ใน part สุดท้ายก็ สวัสดีนะครับ ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ผม <laughs> ผมคงต้องไปล้างหน้าก็สักหนึ่งโอเค See you again next time ในเกมนะครับ เจอกันครับผม มี end credit ไหมเนี่ย โอเค thank you for อืมโอเคครับ โอ้เก็บน้อยจังว่าไม่ถึงครึ่งเลย